สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาย่างพริกเนาะ จะเอาตำน้ำพริกน้ำปูเจ้า แต่ต้องย่างสองครั้งพุ้นเนาะ <laughs> ป้าดาวเอามือกำโทรศัพท์เนาะ ยังอยู่ในนี่แหมอยู่เจ้า ต้องย่างสองครั้งเนาะ ก็เดี๋ยวป้าดาวย่างพริกก่อนเจ้า ตำเสร็จแล้วก็จะเอาหื้อดูเนาะ ย่างพริกเม็ดใหญ่ เดี๋ยวก็มาย่างอันพริกขี้หนู ตำเยอะๆ เจ้า เพราะว่าอันลูกสาวจะมากิ๋นมาเอาเนาะ ตำน้ำพริกน้ำปูเจ้า เอาพริกขี้หนูป่นพริกเม็ดใหญ่เจ้า มันจะได้เผ็ดดี กำเดียวต๋อนตำนี่คงบ่หันแหละ มันบ่สะดวกนะ หู ก๋านเยอะขนาดวันนี้ ก๋านเยอะขนาดนี้จ้ะ มันบ่มีใผก๋ำโทรศัพท์หื้อเจ้า จะเอามาตั้งตี้ซิงค์น้ำนี่ก็บ่ได้เนาะ เพราะว่าในครัวนี่เวลาป้าดาวจะตำพริกตำหยัง ป้าดาวก็ตำตั้งตี้ซิงค์น้ำนี่ อี้ในขอบซิงค์น้ำนี่นั่นนะ เอาผ้าเข้ารองหั้นเจ้า มันจะสะดวก กำเดียวโทรศัพท์ก็ตกแตก ทีนี้ก็บ่ต้องได้ไปทำมันละเจ้า ป้าดาวเอาพริกขี้หนูล้างน้ำ <laughs> มันเป๋นน้ำมานานสุก นานสุกอีกอะ ตำน้ำพริกน้ำปูกับจิ๊นปิ้ง กับจิ๊นปิ้งแต๊ก่ะเจ้า ป้าดาวปิ้งจิ๊นเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่บ่หันเจ้า เพราะว่ามันหลายอย่างนะไปเนาะ เจ้า ก็เดี๋ยวป้าดาวเอาไปต๋ำก่อนเนาะ ต๋ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ต๋ำน้ำพริกน้ำปู๋ มีหน่อ แล้วก็มีอันเนื้อหมูปิ้ง หน่อก็ยังมีอีกเยอะเนาะ แต่เอามาใส่ในจานหื้อดูแค่นี้แหละเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ